ฮัลโหล สวัสดีครับ เอ็ดดี้นะครับ คือวันนี้อยากจะมาเปิดหลังรถให้ดูอะครับ ว่า เวลาเราจะออกไปข้างนอกอะเราเตรียมตัวอะไรไปบ้าง เพื่อจะ ช่วยที่จะลดการใช้พลาสติก คือเวลาเราจะไปไหนเราก็ planning ว่า ปกติเราต้องเอาอะไรไปบ้าง แล้วก็เราต้องไปที่ไหนบ้าง ก็เลยจะมาเปิดหลังรถให้ดูครับ ที่ที่มี ปกติก็มีอยู่ปกติก็คือ ถุงช้อปปิ้งครับ เพราะที่นี่ปกติแล้วเขาจะไม่ใช้ถุงพลาสติกแล้ว เวลาเราจะไปช้อปปิ้งเราก็เตรียมมีถุงช้อปปิ้งติดหลังรถไว้ตลอดเวลา ก็ อันนี้ก็เป็นพวก ตะกร้าแก้วครับ อันนี้เวลาเราจะกินผมเป็นคนติดกาแฟก็เลย ติดแก้วพลาสติก ติดไปตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นแก้วพวก souvenir ที่เวลาเราจะไปสวนสนุก แล้วก็เอาไป refill ก็คือไปเติมได้ตลอด วันนี้แก้วกาแฟร้อน เวลาเราจะไปตอนเช้าอ่ะ ก็เลยต้องเตรียมไว้ เพราะว่าปกติจะกินที่บ้านหรือว่า ใช้แก้วอีกใบนึง นี่ก็ปูเป็นพวกเครื่องกีฬา ก็ พวกกระดาษเช็ดมือ hand sanitizer ส่วนตะกร้านี้ครับ เป็นตะกร้าที่เมย์จะเตรียมไว้ตลอดเวลา เวลาจะออกไปข้างนอก ก็คือตอนเช้าเราก็จะเตรียมน้ำ กระป๋องน้ำของใครของมัน อันนี้ของเมย์ คือเราจะไม่ต้องไปใช้ขวดพลาสติกข้างนอกครับ อันนี้ก็จะเป็นขวดเล็กของเอมมี่บ้าง ของของผมบ้าง ก็ อันนี้ก็ ใช้ด้วยกัน ของเมย์ แล้วก็อันนี้พวกเป็นคอนเทนเนอร์ที่ใช้แหละใช้แล้วเป็น reuse ครับ ก็คือเวลาเราไปทานอาหารแล้วมีอาหารเหลือ เราก็บอกเขาว่าเรามีของกล่องมาเอง แล้วก็ใส่กล่องนี้เข้าไป ส่วนนี้เมย์เพิ่งซื้อมาเป็น เอ่อคอนเทนเนอร์ เป็นของที่เวลาเราซื้อ to go ครับ เราก็บอกเขาว่าเรามี กล่องของเรามาเอง เราก็เลย ไม่ต้องใช้ของของเขา เขาก็ อย่างหนึ่งคือเขาลดต้นทุนใน พัสดุที่เขา ห่อมาให้เราด้วยแล้วก็ลด พลาสติกที่เขาจะจะเอาให้เราด้วย แล้วก็อันนี้เป็นถุงผ้าอีก เวลาเราซื้อของเสร็จเราก็ยัดยัดใส่ถุงนี้ไป ก็ นอกนั้นก็มีพวกเสื้อกันหนาวแล้วก็ ขนม ขนมที่ ติดรถไปบ้างเวลาหิวแล้วก็ ผ้าปูที่นอนผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็มีอยู่เท่านี้ที่เราสามารถช่วยกันได้ก็ยังไง ฝากเพื่อนๆด้วย ยังไงก็ช่วยลด การใช้ถุงพลาสติกการใช้พลาสติกลงเพื่ออนาคตของ ของโลกแล้วก็เพื่อของ ลูกหลานเรา อันต่อไปข้างหน้านะครับขอบคุณครับ